สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลการตัดสินที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ จากการประกวดคลิปวิดีโอสั้น หัวข้อคือ สื่อสร้างสรรค์การพัฒนาทักษะทางสมอง หรือที่เรียกกันว่า Executive Functions EF ในเด็กปฐมวัยครับ ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ ก็มาจากบทสรุปผลการพิจารณา ข้อเสนอแนะเอ่อจากผู้เชี่ยวชาญที่ตัดสินการประกวดนี้โดยตรงเลย เราจะมาดูกันครับว่าโรงเรียนต่างๆ เนี่ยเขามีแนวทางสร้างสรรค์กันยังไง ในการส่งเสริมทักษะ EF แล้วก็อะไรที่ทำให้ผลงานเขาโดดเด่นจนได้รับรางวัลไป
ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอย้ำนิดนึงนะคะว่าทักษะ EF หรือ Executive Functions เนี่ย มันสำคัญจริง ๆ ค่ะ คือมันเป็นเหมือนกลุ่มทักษะที่ช่วยบริหารจัดการตัวเองอะค่ะ เกี่ยวข้องกับการทำงานของสมองส่วนหน้าเลย ซึ่งจำเป็นมากๆมากๆ กับการเรียนรู้ การแก้ปัญหาหรือว่าการควบคุมอารมณ์ของเด็กๆปฐมวัย เหมือนเป็นเอ่อรากฐานสำคัญเลยค่ะ ให้เด็กๆเขาเติบโตเรียนรู้ได้ดีมีประสิทธิภาพนะคะ
ระดับดีเยี่ยมเลย คือโรงเรียนวัดโขดหอย กิจกรรมเขาชื่อ ภารกิจนักวิทยาศาสตร์ตัวจิ๋วกอบกู้แหล่งน้ำให้เด็กๆสร้างเครื่องกรองน้ำกัน
ใช่ค่ะ อันนี้กรรมการมองว่าโดดเด่นมาก ๆ เลย คือการออกแบบกิจกรรมเนี่ย มันเชื่อมโยงกับการพัฒนาทักษะ EF ได้ครอบคลุมจริง ๆ ค่ะ ครบทั้ง เก้า ด้านเลยนะคะ แล้วก็ระบุชัดเจนมากในแต่ละขั้นตอนว่ากำลังส่งเสริม EF ด้านไหนอยู่
โห ทั้ง เก้า ด้านเลยเหรอครับ มีตัวอย่างไหมครับว่าเขาเชื่อมโยงยังไงบ้างแบบแต่ละด้าน
มีค่ะ ชัดเจนเลยอย่างเช่นเอ่อการยั้งคิดไตร่ตรองหรือ inhibitory control นะคะ ตอนที่เด็กๆ ต้องคิดก่อน ต้องวางแผนก่อน จะลงมือหรือว่าจะเลือกวัสดุอะไร หรืออย่างการจดจ่อใส่ใจ focus attention อันนี้ก็ตอนที่ต้องตั้งใจทำตามขั้นตอนสร้างเครื่องกรองอะค่ะ ความจำเพื่อใช้งาน working memory ก็สำคัญ ตอนจำลำดับขั้น หรือจำว่าวัสดุชิ้นนี้ทำหน้าที่อะไร การวางแผนจัดการ planning and organizing อันนี้ก็ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลย แล้วก็มีการริเริ่มลงมือทำ initiating คือกล้าที่จะเริ่มกล้าทดลอง ความคิดยืดหยุ่น cognitive flexibility อันนี้สำคัญมาก ถ้าเครื่องกรองยังไม่ได้ผลก็ต้องคิด ต้องปรับปรุง ต้องหาวิธีแก้ การติดตามประเมินผลหรือ self monitoring ก็ดูว่า เอ๊ะ น้ำใสขึ้นจริงไหม การควบคุมอารมณ์ emotional control ถ้าเจอปัญหาเจอความผิดพลาด ก็ต้องจัดการอารมณ์ตัวเอง และสุดท้ายคือการมุ่งเป้าหมาย goal directed persistence คือต้องทำจนสำเร็จตามภารกิจให้ได้ ทั้งหมดนี้เลยค่ะ ถูกร้อยเรียงผ่านกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คือวางแผน ปฏิบัติ ตรวจสอบ แล้วก็ปรับปรุง ซึ่งมันส่งเสริมการคิดการลงมือทำอยู่แล้วโดยธรรมชาตินะคะ
โอ้โห การใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาเป็นแกนหลักเนี่ย น่าสนใจมากเลยครับ เพราะมันเหมือนบังคับให้เด็กต้องคิด ต้องลองผิดลองถูก ต้องแก้ปัญหาจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไปอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ กรรมการมองว่านี่เป็นการนำเสนอที่สร้างสรรค์มากๆเลยทำให้เรื่องราวมันน่าติดตามนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ชัดเจนเลยว่าเด็กมีความมั่นใจมากขึ้น ทักษะ EF ก็ดูแข็งแรงขึ้นจริง ๆ จากการได้ลงมือทำแนวคิดนี้เลยถือว่าเป็นต้นแบบที่ดีมากๆค่ะ เอาไปปรับใช้ได้ทั้งในโรงเรียนแล้วก็ที่บ้านเลย
ครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่แข็งแรงมากจริง ๆ กิจกรรมเดียวแต่กระตุ้น EF ได้รอบด้านเลย ทีนี้มาดูอันดับที่ สอง กันบ้างครับ คะแนน แปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ระดับดีมาก โรงเรียนบ้านสะพานเลือก อันนี้นำเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่างการแยกขยะมาทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเลย
ค่ะ โรงเรียนนี้จะเด่นเรื่องความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนอค่ะ คือหยิบเอาเรื่องแยกขยะที่อาจจะดูเอ่อธรรมดาธรรมดานะคะ มาออกแบบใหม่ให้เป็นกิจกรรมที่สนุก แล้วก็หลากหลายมากทำให้เด็กๆ สนุก แล้วก็ได้ฝึก EF ไปด้วยแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ
น่าสนใจครับ มีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่ว่าหลากหลายนี่
มีเยอะเลยค่ะ อย่างเช่น เขาใช้เพลงหยุดเดิน มาเล่นประกอบจังหวะ อันนี้ก็จะฝึกเรื่องการยับยั้งชั่งใจ หรือ inhibitory control โดยตรงเลยนะคะ หรือมีเกมให้แยกขยะตามประเภท อันนี้ก็ฝึกความจำเพื่อใช้งาน working memory แล้วก็การจดจ่อใส่ใจ มีให้เด็กๆ ได้ออกแบบถังขยะของตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็ฝึกการวางแผน planning แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ มีเล่านิทานเรื่องขยะน้อยใจ อันนี้ช่วยเรื่องการเข้าใจ การควบคุมอารมณ์ หรือ emotional control แล้วก็มีบทบาทสมมุติ ให้เด็กๆ ลองเป็นขยะมีชีวิตดู อันนี้จะฝึกความยืดหยุ่นทางความคิด หรือ cognitive flexibility ค่ะ แถมยังมีภารกิจให้เป็นเหมือนซูเปอร์ฮีโร่พิทักษ์โลก ด้วยการจัดการขยะอีก สนุกเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วทำให้เรื่องแยกขยะกลายเป็นเรื่องผจญภัยได้เลยนะครับเนี่ย แบบนี้เด็กๆ คงสนุกน่าดูเลย
ใช่ค่ะ กรรมการก็ชื่นชมตรงนี้มากในความสร้างสรรค์ที่ทำให้เรื่องนี้มันเข้าถึงเด็กๆ ได้ง่ายนะคะ ถึงแม้ว่าในรายละเอียดอาจจะไม่ได้ลงลึกครบทั้ง เก้า ด้าน เป๊ะๆ เท่าคลิปแรก แต่ก็เน้นหลายด้านที่สำคัญค่ะ แล้วก็มีจุดเด่นอีกอย่างที่ชัดเจนมากๆ คือ มันช่วยปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อมไปในตัวเลย อันนี้เป็นผลพลอยได้ที่มีคุณค่ามากจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ได้ประโยชน์ สอง ทางเลยนะครับ ทั้งพัฒนาทักษะสมอง แล้วก็สร้างพลเมืองที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน เข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงได้คะแนนสูง และสำหรับอันดับที่ สามล่ะครับ โรงเรียนบ้านเจ้าหลาวได้ แปดสิบเจ็ดเต็มร้อยกับกิจกรรมหน่วยฝนจ๋า อันนี้มีจุดเด่นคล้ายหรือว่าต่างกันยังไงบ้างครับ
โรงเรียนบ้านเจ้าหลาวจะมีแนวทางคล้ายๆ กับอันดับหนึ่งค่ะ ในแง่ของการระบุแล้วก็เชื่อมโยงกิจกรรมเข้ากับ EF ทั้ง เก้า ด้านอย่างละเอียดถูกต้อง แต่ว่าจะใช้ธีมที่ใกล้ตัวเด็กมากๆ มาก ๆ เลยก็คือเรื่องฝนนะคะ
เรื่องฝนนะครับ แล้วการเชื่อมโยงกับ EF เป็นยังไงบ้างครับในธีมนี้
ก็อย่างเช่นนะคะ เขามีกิจกรรมให้เด็กๆนำอุปกรณ์กันฝนมาสาธิตวิธีใช้ หรือทดลองดูว่ามันกันฝนได้จริงไหม อันนี้ก็จะฝึกทั้งความจำเพื่อใช้งานหรือ working memory ในการจำว่าอะไรใช้ยังไง แล้วก็ฝึกการริเริ่มลงมือทำหรือ initiative คือกล้าแสดงออกกล้าลองทำหรือมีสถานการณ์จำลองค่ะว่า สมมุติถ้าไม่มีร่ม ไม่มีเสื้อกันฝนเลย จะใช้วัสดุอะไรแถวๆนั้นมากันฝนแทนได้บ้าง อันนี้ก็จะกระตุ้นความคิดยืดหยุ่นหรือ cognitive flexibility แล้วก็การยั้งคิดไตร่ตรอง inhibitory control ก่อนที่จะเลือกหรือตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ
อ๋อครับครับ เป็นกิจกรรมที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ นะครับ แต่ก็แฝงการฝึกทักษะสมองไว้ได้ดีทีเดียว
ใช่ค่ะ กรรมการมองว่าคลิปนี้แสดงให้เห็นเลยว่าการพัฒนา EF เนี่ยไม่จำเป็นต้องซับซ้อนเสมอไปนะคะ กิจกรรมง่ายๆ ที่เน้นให้เด็กลงมือปฏิบัติจริง แล้วก็เชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิมของเขา ก็เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพได้เหมือนกัน ถือเป็นอีกหนึ่งต้นแบบที่ดีที่คุณครูเอาไปปรับใช้ได้ไม่ยากเลยค่ะ
แสดงว่าหัวใจสำคัญจริง ๆ ก็ดูเหมือนจะอยู่ที่การออกแบบกิจกรรม ให้มันกระตุ้นการคิด แล้วก็การลงมือทำของเด็ก ควบคู่ไปกับการทำให้เห็นความเชื่อมโยงชัดๆ กับทักษะ EF ที่ต้องการพัฒนาอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือแกนหลักที่เห็นร่วมกันเลยในผลงานที่ได้คะแนนสูงๆ คือไม่ใช่แค่ทำกิจกรรมให้มันสนุกสนุกอย่างเดียว แต่ต้องออกแบบอย่างมีเป้าหมาย เพื่อพัฒนาทักษะเหล่านี้ แล้วก็สื่อสารให้เห็นความเชื่อมโยงนั้นออกมาด้วยค่ะ
น่าสนใจครับ ทีนี้มาถึงอันดับที่ สี่ ซึ่งมี สอง โรงเรียนเลยที่ได้คะแนนเท่ากันคือ แปดหมื่นหกร้อยสิบ ระดับดีมาก เริ่มที่โรงเรียนแรกก่อน โรงเรียนบ้านแก้วกับกิจกรรมการประดิษฐ์พวงกุญแจจากฝาขวดน้ำ
ค่ะสำหรับโรงเรียนบ้านแก้ว จุดเด่นก็คือ ความคิดสร้างสรรค์ในการนำวัสดุเหลือใช้อย่างฝาขวดน้ำมาแปลงร่างเป็นของใช้น่ารักน่ารัก แล้วก็มีการเล่าเรื่องที่ดึงดูดใจมากค่ะ เขาเริ่มจากนิทานเรื่องฝาขวดอยากมีชีวิตใหม่ก่อน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ แล้วค่อยนำเข้าสู่กิจกรรมประดิษฐ์ ซึ่งในกระบวนการทำพวงกุญแจนี้ เด็กก็ได้ฝึก EF หลายด้านเลยนะคะ อย่างเช่นการยับยั้งชั่งใจหรือ inhibitory control ที่ต้องรอคอย ต้องทำตามขั้นตอนไม่ใจร้อน ความจำใช้งาน working memory ในการจำวิธีทำหรือลำดับการร้อยฝาขวด แล้วก็ความยืดหยุ่นความคิด cognitive flexibility ถ้าเกิดว่า เอ๊ะ ฝาขวดสีที่อยากได้มันหมด หรือรูปแบบที่คิดไว้อาจจะต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอะค่ะ
ครับ การใช้ขยะมารีไซเคิลนี้ก็เป็นแนวทางที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็นอกจาก EF แล้ว ในบทสรุปเหมือนจะพูดถึงคุณค่าในเชิงป้องกันยาเสพติดด้วย ตรงนี้กรรมการมองเห็นความเชื่อมโยงยังไงล่ะครับ
นี้ไม่ใช่แค่การสร้างชิ้นงานขึ้นมาเฉยๆ แต่เป็นการบ่มเพาะทักษะชีวิตที่สำคัญหลายอย่างเลย เช่น ความอดทน การรอคอย การเห็นคุณค่าในตัวเองจากการที่เราสร้างสรรค์อะไรขึ้นมาได้ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งทักษะพวกนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นรากฐานสำคัญของการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ แล้วก็ทางสังคม ซึ่งมันอาจจะช่วยป้องกันปัญหาต่างๆ ในอนาคต รวมถึงเรื่องยาเสพติดได้ด้วย เป็นการมองประโยชน์ที่ลึกซึ้งกว่าแค่ตัวกิจกรรมณตอนนั้นนะคะ
โห เป็นมุมมองที่มองการไกลมากเลยนะครับ เชื่อมโยงกิจกรรมเล็กๆ ในวันนี้ กับการสร้างภูมิคุ้มกันสำหรับอนาคตของเด็กๆ ได้เลย แล้วอีกโรงเรียนล่ะครับที่ได้อันดับ สี่ ร่วมกันคือ โรงเรียนบ้านเนินจำปา แนวทางของเขาเป็นยังไงครับ
โรงเรียนบ้านเนินจำปา อันนี้มาในแนวทางที่เอ่อแตกต่างออกไปแต่ก็น่าสนใจมากค่ะ คือเขาเน้นการบูรณาการค่ะ บูรณาการทักษะ EF เข้ากับ หก กิจกรรมหลักตามตารางประจำวันของเด็กปฐมวัยไปเลย ไม่ได้จัดเป็นกิจกรรมพิเศษแยกออกมาต่างหากนะคะ
อ๋อ หมายความว่า EF มันถูกสอดแทรกเข้าไปในทุกๆ กิจกรรมที่เด็กทำอยู่แล้วในแต่ละวันเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ในคลิปจะแสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่า ในแต่ละช่วงเวลาของวันอย่างเช่น กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ ศิลปะสร้างสรรค์ หรือแม้แต่ตอนเล่นตามมุม หรือเล่นเสรี กิจกรรมกลางแจ้ง เกมการศึกษา คุณครูสามารถสอดแทรก แล้วก็ส่งเสริม EF ด้านต่างๆ ได้ยังไงบ้าง ตัวอย่างเช่นนะคะ ในช่วงเล่นเสรี เด็กๆ ก็ได้ฝึกการวางแผนหรือ planning ว่าจะเล่นอะไร เล่นที่ไหน เล่นกับใคร ช่วงศิลปะสร้างสรรค์ก็ได้ฝึกการจดจ่อใส่ใจ Focus Attention แล้วก็การควบคุมกล้ามเนื้อมือ หรือช่วงเกมการศึกษาก็ได้ฝึกการทำตามกติกาหรือ inhibitory control แล้วก็การจำเพื่อใช้งาน working memory ไปด้วยค่ะ
นี่เป็นแนวทางที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่า EF ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเพิ่มเข้ามาเป็นภาระงานใหม่ แต่สามารถผสานเข้าไปในการเรียนรู้ปกติในชีวิตประจำวันได้เลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดแข็งมาก ๆ ของแนวทางนี้เลย คือความเป็นธรรมชาติ แล้วมันก็นำไปปฏิบัติได้จริงในบริบทโรงเรียนทำให้การส่งเสริม EF เนี่ยมันเป็นไปอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอในชีวิตประจำวันของเด็กจริง ๆ กรรมการก็มองว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยสำหรับคุณครูในการนำไปปรับใช้กับการออกแบบการเรียนการสอนประจำวันค่ะ
ครับ จากที่ฟังมาทั้งหมด ห้า โรงเรียนนี่ทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยว่า มีแนวทางที่หลากหลายจริง ๆ ในการส่งเสริม EF นะครับ ทั้งแบบที่เป็นกิจกรรมเฉพาะกิจเน้นธีมใดธีมหนึ่งไปเลย หรือแบบที่บูรณาการเข้าไปในชีวิตประจำวัน แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่สำคัญมาก ๆ ไม่แพ้กันเลยก็คือ การที่ครูหรือผู้จัดกิจกรรมเนี่ยเข้าใจจริง ๆ ว่ากำลังฝึก EF ด้านไหนอยู่ แล้วก็สื่อสารความเชื่อมโยงนั้นออกมาให้ชัดเจนด้วย
ใช่เลยค่ะ การทำให้เห็นภาพว่ากิจกรรมนั้นๆกำลังฝึกสมองส่วนหน้าให้แข็งแรงขึ้นได้อย่างไร อันเนี้ยเป็นกุญแจสำคัญเลย ไม่ว่ากิจกรรมนั้นจะเป็นวิทยาศาสตร์ เป็นศิลปะ การเล่น หรือแม้แต่กิจวัตรประจำวันง่าย ๆ ก็ตามอ้อมีข้อสังเกตเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ ในการประเมินครั้งนี้เนี่ยผู้เชี่ยวชาญท่านได้รับข้อมูลหลักๆ มาจากบทถอดความหรือ transcript นะคะทำให้การประเมินในเรื่องของคุณภาพด้านภาพ ด้านเสียง เทคนิคการตัดต่ออะไรแบบนี้อาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้าง แต่ว่าจากเสียงบรรยายที่ได้รับมาส่วนใหญ่ก็ชัดเจนดีค่ะ คะแนนในส่วนเทคนิคการผลิตก็เลยอยู่ในระดับดี ภายใต้ข้อจำกัดของข้อมูลนี้นะคะ
อ๋อ ครับ เข้าใจครับ ถ้าอย่างนั้นลองมาสรุปภาพรวมกันอีกทีนะครับ จากผลการตัดสินข้อเสนอแนะทั้งหมดนี้ เราได้บทเรียนหรือข้อคิดอะไรที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับการส่งเสริม EF ในเด็กปฐมวัยบ้างครับ
ที่สามารถนำเรื่องราวรอบๆตัวเด็ก ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม ธรรมชาติ หรือแม้แต่ของเหลือใช้ มาออกแบบเป็นกิจกรรมพัฒนา EF ที่ทั้งน่าสนใจแล้วก็จับต้องได้จริงค่ะ ประเด็นที่ สอง ก็คือ หัวใจสำคัญเลยมันอยู่ที่การออกแบบกิจกรรม ให้เด็กได้ลงมือทำจริง ๆ หรือ active learning แล้วก็ต้องได้คิดไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่แค่ฟังหรือดูเฉยๆนะคะ แล้วก็ต้องมีการเชื่อมโยงที่ชัดเจน ให้เห็นว่ากำลังฝึก EF ด้านไหนอยู่ เพื่อให้การเรียนรู้นั้นมันมีเป้าหมาย และประเด็นที่ สาม ก็คือ กิจกรรมเหล่านี้ค่ะ มักจะให้ประโยชน์มากกว่าแค่การพัฒนา EF โดยตรงนะคะ แต่ยังช่วยสร้างเสริมคุณลักษณะอื่น ๆ ที่ดีมาก ๆ ไปด้วย เช่น จิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ทักษะชีวิต ความภูมิใจในตนเอง หรือแม้กระทั่งที่คุยกันไปคือ ภูมิคุ้มกันทางสังคมในระยะยาวด้วยค่ะ
เหมือนการยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลยนะครับเนี่ย ทั้งพัฒนาสมองส่วนหน้าโดยตรง สร้างทักษะชีวิตอื่น ๆ แล้วก็ปลูกฝังคุณลักษณะที่ดีไปพร้อมๆกันเลย
ถูกต้องเลยค่ะ ผลการประเมินครั้งนี้ก็เลยไม่ใช่แค่การให้รางวัลนะคะ แต่มันเป็นการชี้ให้เห็นแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม แล้วก็มีประสิทธิภาพจริง ๆ ซึ่งน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆ ให้กับทั้งคุณครูแล้วก็ผู้ปกครอง ในการนำไปปรับใช้เพื่อช่วยให้เด็กๆของเรา มีทักษะพื้นฐานที่แข็งแกร่ง พร้อมสำหรับการเรียนรู้แล้วก็การเติบโตต่อไปค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกผลการตัดสินการประกวดคลิปสื่อสร้างสรรค์เพื่อพัฒนาทักษะ EF ในเด็กปฐมวัยกันไปเต็มๆเลยนะครับ ได้เห็นไอเดียแนวทางที่หลากหลาย แล้วก็น่าสนใจมากๆเลย
ค่ะ แล้วก็จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนะคะ มีประเด็นหนึ่งที่เอ่อน่าสนใจมากๆ ชวนให้คิดต่อยอดกันนะคะ ในเมื่อเราเห็นแล้วว่ากิจกรรมที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆเลย อย่างเช่น การแยกขยะ การสังเกตใบไม้ การทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ หรือแม้แต่การนำฝาขวดมาประดิษฐ์ของเล่นเนี่ย มันสามารถถูกออกแบบอย่างฉลาดฉลาด ให้กลายเป็นเครื่องมือพัฒนาทักษะสมองที่ซับซ้อนมากๆ อย่าง EF ได้อย่างน่าทึ่งเลย คำถามก็คือ แล้วมันจะมีช่วงเวลาอื่น ๆ กิจกรรมอื่น ๆ หรือกิจวัตรประจำวันที่มันเรียบง่ายมาก ๆ ในชีวิต ที่เราอาจจะมองข้ามไป แต่จริง ๆ แล้วมันอาจจะซ่อนโอกาสทองในการบ่มเพาะทักษะ EF ที่สำคัญเหล่านี้ให้กับเด็ก ๆ รอบตัวเราได้อีกบ้างไหมคะ